นิทานสอนใจเรื่องข้าวปั้นในถุงผ้าเก่า ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมภูเขา มีชายคนหนึ่งชื่อวายุ เขาเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของพ่อแม่ชรา ที่เคยลำบากตรากตรำทำงานหนัก เพื่อส่งเสียลูกให้ได้เรียนสูงๆ จนวายุได้เป็นพ่อค้าใหญ่ในเมืองหลวง เมื่อเวลาผ่านไป วายุเริ่มมีฐานะดี มีบ้านใหญ่ มีภรรยาและลูกน้อย ชีวิตเขาดูหรูหราสมบูรณ์ แต่กลับลืมเลือนพ่อแม่ที่อยู่บ้านนอก เขาไม่เคยกลับไปเยี่ยม ไม่เคยส่งเงินดูแล บางครั้งพ่อแม่เขียนจดหมายมาก็ไม่เคยตอบ แม่ของวายุเคยบอกกับพ่อว่า เรามีลูกแต่เหมือนไม่มี เขาเคยบอกว่าจะพาเราไปอยู่ด้วย แต่จนตอนนี้ก็ยังเงียบหาย พ่อเพียงยิ้มเศร้าๆ และปลูกผักเก็บหญ้าเลี้ยงชีพ ด้วยความหวังเพียงเล็กน้อย วันหนึ่ง พ่อของวายุล้มป่วยหนัก แม่จึงส่งคนถือจดหมายไปยังเมืองหลวง ขอร้องให้ลูกชายกลับมาเยี่ยมก่อนจะสายเกินไป วายุได้รับจดหมายแต่ลังเล ฉันมีงานมากจะให้ทิ้งทุกอย่างไปหาแค่คนแก่สองคนได้ยังไง เขาพูดกับภรรยา ภรรยาเพียงตอบว่า ท่านก็แก่แล้วจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนกัน อย่าเอาความสงสารมาทำให้เสียเวลาทำเงินเลย เวลาผ่านไปเพียง2 สัปดาห์ ก็มีข่าวจากบ้านเกิด พ่อเสียชีวิตแล้ว แม่ตรอมใจไม่กินข้าว ต่อมาไม่นานก็สิ้นลม วายุถึงกับอึ้ง น้ำตาร่วง แต่สายเกินไปเสียแล้ว เมื่อเขากลับไปถึงบ้านเก่า เห็นเพียงกระท่อมผุพังกับถุงผ้าใบเก่าที่แม่เคยใช้ เขาเปิดออกดู พบเพียงข้าวปั้นแห้งๆ กับผ้าซับหน้าของแม่ พร้อมจดหมายแผ่นหนึ่งที่เขียนว่า หากลูกกลับมา แม่ฝากข้าวปั้นลูกชอบไว้ให้ แม้ไม่มีเงินทอง แต่แม่ก็มีรักให้ลูกเสมอ วายุกอดถุงผ้าร้องไห้อย่างไม่อายใคร เขาอยากย้อนเวลา อยากได้โอกาสใหม่ แต่สิ่งที่เขาแลกมาคือความเสียใจตลอดชีวิต คติธรรมสอนใจจากเรื่องนี้ พ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูก อย่าปล่อยให้ท่านรอด้วยน้ำตา บุญใดในโลกไม่มีค่าเท่าการตอบแทนผู้ให้ชีวิต ความกตัญญูเป็นยอดธรรมที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ อย่ารอจนสายเกินไป เพราะความเสียใจไม่มีวันย้อนคืน